Positive Self Talk ฟังตอนเช้าต่อเนื่อง 21 วัน ชีวิตเปลี่ยนด้วยคำพูดดีๆที่คุณป้อนเข้าไป เพราะคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณป้อนคำพูดดีๆ ต่อเนื่องทุกวัน ก็จะช่วยเสริมพลัง และความมั่นใจ ในการสร้างความมั่งคั่ง ร่ำรวยให้กับคุณ ปล่อยวางทุกอย่าง ที่เป็นความกังวล ให้อภัยทุกคน ให้อภัยตัวเอง ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวล คุณทำดีที่สุดในทุกอย่างที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับใจตัวเอง อยู่กับความปรารถนาของตัวเอง ทุกสิ่งรอคอยให้คุณค้นพบ เพียงแค่คุณ เข้าใจ สงบ และเชื่อมต่อ บอกกับตัวเองว่า ฉันเชื่อมต่อ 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 จงขอทุกความปรารถนาที่คุณต้องการ เชื่อสุดใจ ว่ามันจะเกิดขึ้น ตามที่คุณต้องการ ปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางในผลลัพธ์ แล้วรอรับ ผลที่คุณปรารถนา ฉันเชื่อ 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 จงอย่าเสียเวลา คิด พูดถึงเรื่องที่ไม่ดี คนที่ไม่ดี เพราะโลกนี้มีมิตรภาพที่ดีสำหรับคุณเสมอ เชื่อไหมว่าคุณเป็นที่รักของทุกคนเสมอ มั่นใจในความรักนี้ โดยเริ่มจาก รักตัวเองก่อน บอกตัวเองว่า ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด เพราะคุณคือพลังแห่งรักที่ดีที่สุด ที่จะออกไปดึงดูด คนที่ดีที่สุด และเป็นที่รัก เข้ามาสู่ชีวิตคุณ ไม่จำเป็นต้องค้นหา เพียงแต่ คุณต้องเริ่มที่จะรักตัวเอง คุณก็จะเริ่มดึงดูดคนที่รักคุณเข้ามา เช่นเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา ไม่มีผิดเพี้ยน จงวางใจและบอกตัวเองว่า ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก และใช้ชีวิตด้วยความรักทุกวัน จงอย่าเสียเวลา คิด พูด ถึงคนไม่ดี เรื่องไม่ดี เพราะเวลาทุกนาที มีคุณค่าในการใช้ชีวิต จงไม่คาดหวังกับใคร เพราะทุกเรื่องที่เราทำไป ทำเพื่อทุกคนอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องคาดหวัง โลกนี้ไม่มีความผิดหวังสำหรับคุณ เพราะคุณทำทุกอย่างด้วยใจจริงๆ สำหรับทุกคน โลกนี้มันเหลือเฟือและราบรื่นสำหรับคุณ โลกนี้มีเงินมากมาย งานมากมาย ผู้คนมากมาย โอกาสมากมายสำหรับคุณ ทำทุกอย่างที่ต้องทำให้ดีที่สุด และทุกอย่างดีๆในโลกใบนี้จะเข้ามาหาคุณ จงปรารถนาอย่างเต็มกำลัง โดยปราศจากความโลภ จงไว้วางใจ พลังอันไร้ขีดจำกัด ของสสารที่ไร้รูป คือจิตใต้สำนึก จงวางใจในทุกอย่างที่คุณปรารถนา โลกนี้มีทุกอย่างเหลือเฟือให้กับคุณอยู่แล้ว คุณเป็นเจ้าของทุกสิ่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี ความร่ำรวยและโอกาสดีๆ เงินเดินทางเข้ามาหาคุณง่ายๆ และบ่อยๆ เมื่อคุณไม่สงสัยในตัวมัน บอกตัวเองว่า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน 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 คุณไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเงิน แต่คุณดึงดูดเงินทุกวันอยู่เสมอ โลกนี้เหลือเฟือด้านการเงินสำหรับคุณ ผู้คนทั่วโลก เต็มใจโอนเงินให้กับคุณ ผู้คนทั่วโลกจะค้นหาธุรกิจคุณ ผู้คนทั่วโลกจะตามหาคุณ คุณคือคำตอบสุดท้ายของชีวิตพวกเขา พวกเขายินดีจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณ จงไว้วางใจ ฉันวางใจ ฉันวางใจ จงวางใจในทุกความปรารถนาที่ต้องการ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นข้อจำกัดสำหรับคุณ คุณเป็นเจ้านายของความคิดคุณ คุณเป็นเจ้านายของความเชื่อ คุณเป็นเจ้านายของอารมณ์ คุณเป็นเจ้านายของความร่ำรวย คุณเป็นเจ้านายของโชคชะตา คุณอยู่เหนือโชคชะตาทั้งปวง จงมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความดีงามของโลกใบนี้ ทุกสิ่งเกิดมาเพื่อคุณ ทุกความสำเร็จเกิดมาเพื่อคุณเท่านั้น คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ คำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ จงตั้งใจพูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆทุกวัน จงตั้งใจให้ชีวิตประสบความสำเร็จเท่านั้น โดยไม่มีช้อยของความล้มเหลว ความกังวลเข้ามาแทรก จงอนุญาตให้ตัวเองคิดถึงความสำเร็จเท่านั้น เพราะมันคือสิ่งเดียวที่คุณเกิดมาเพื่อมันอยู่แล้ว คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จอยู่แล้ว จงไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจทุกสิ่งของโลกใบนี้ ไว้วางใจความดีงาม ทุกสรรพสิ่ง พร้อมเกื้อกูลคุณตลอดเวลา ขอเพียงสงบและวางใจ ลงมือทำอย่างดีที่สุด คิดอย่างถูกต้อง เชื่ออย่างถูกต้อง การรวยเป็นการคิดอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ส่งผลให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างจงใจที่สุด จงไว้วางใจในตัวเอง และบอกว่า ฉันยอมรับและไว้ใจตัวเองที่สุด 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 จงให้ตัวเองและจิตใต้สำนึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ขณะที่เราทำงานทุกงานกับใคร อยู่ที่ใด เวลาใดก็ตาม จงอนุญาตให้กาย วาจา ใจ และความรู้สึกทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้จะรับใช้คุณ หากคุณมีความคิด รู้สึก และกาย รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน บอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง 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 ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทั้งหมด บอกตัวเองว่า ฉันยอดเยี่ยม ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันร่ำรวย ฉันไว้ใจในปีกของตัวเอง ฉันไว้ใจในความดีงามของโลกนี้ ฉันเชื่อใจสรรพสิ่ง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันอยู่เหนืออารมณ์ทั้งหมด ฉันอยู่เหนือโชคชะตาทั้งหมด ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง จงบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวัน ปล่อยวางในผลลัพธ์ กำจัดความเชื่อที่คอยฉุดรั้งคุณ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น ไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงบทเรียนที่ดีเท่านั้น เพราะมีบทเรียน จึงมีคุณที่เก่งและร่ำรวยในวันนี้ จงขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จงขอบคุณทุกสรรพสิ่ง รอบตัวคุณ จงบอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ฉันโชคดี จงบอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีขาขึ้น จงบอกตัวเองว่า ฉันเชื่อใจในตัวเอง จงบอกตัวเองว่า เงินตราทั้งหมดของโลกใบนี้ เป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว เงินเข้ามาง่ายๆ บ่อยๆ และทุกวัน และรวดเร็ว จงบอกตัวเองว่า ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นที่รักของคนทั่วโลก ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน บอกตัวเอง ฉันโชคดีมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป จงบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวัน คำพูดของคุณสร้างชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย จงวางใจ จงวางใจ ทุกอย่างเป็นของคุณอยู่แล้ว ความร่ำรวยเป็นของคุณอยู่แล้ว จงวางใจ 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 และปล่อยให้จิตใต้สำนึก ทำงานให้กับคุณ จงวางใจ จงวางใจ ชีวิตที่สำเร็จมันเป็นของคุณเท่านั้น ชีวิตมหาเศรษฐีเป็นของคุณเท่านั้น คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จและร่ำรวยเท่านั้น จงวางใจ จงวางใจ ดีมาก คุณพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ จงอย่าเสียเวลา คิด พูดถึงเรื่องที่ไม่ดี คนที่ไม่ดี เพราะโลกนี้มีมิตรภาพที่ดีสำหรับคุณเสมอ เชื่อไหมว่าคุณเป็นที่รักของทุกคนเสมอ มั่นใจในความรักนี้ โดยเริ่มจาก รักตัวเองก่อน บอกตัวเองว่า ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด เพราะคุณคือพลังแห่งรักที่ดีที่สุด ที่จะออกไปดึงดูด คนที่ดีที่สุด และเป็นที่รัก เข้ามาสู่ชีวิตคุณ ไม่จำเป็นต้องค้นหา เพียงแต่ คุณต้องเริ่มที่จะรักตัวเอง คุณก็จะเริ่มดึงดูดคนที่รักคุณเข้ามา เช่นเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา ไม่มีผิดเพี้ยน จงวางใจและบอกตัวเองว่า ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก และใช้ชีวิตด้วยความรักทุกวัน จงอย่าเสียเวลา คิด พูดถึงคนไม่ดี เรื่องไม่ดี เพราะเวลาทุกนาที มีคุณค่าในการใช้ชีวิต จงไม่คาดหวังกับใคร เพราะทุกเรื่องที่เราทำไป ทำเพื่อทุกคนอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องคาดหวัง โลกนี้ไม่มีความผิดหวังสำหรับคุณ เพราะคุณทำทุกอย่างด้วยใจจริงๆสำหรับทุกคน โลกนี้มันเหลือเฟือและราบรื่นสำหรับคุณ โลกนี้ มีเงินมากมาย งานมากมาย ผู้คนมากมาย โอกาสมากมายสำหรับคุณ ทำทุกอย่างที่ต้องทำให้ดีที่สุด และทุกอย่างดีๆในโลกใบนี้ จะเข้ามาหาคุณ จงปรารถนาอย่างเต็มกำลัง โดยปราศจากความโลภ จงไว้วางใจ พลังอันไร้ขีดจำกัด ของสสารที่ไร้รูป คือจิตใต้สำนึก จงวางใจในทุกอย่างที่คุณปรารถนา โลกนี้ มีทุกอย่างเหลือเฟือให้กับคุณอยู่แล้ว คุณเป็นเจ้าของทุกสิ่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี ความร่ำรวยและโอกาสดีๆ เงินเดินทางเข้ามาหาคุณง่ายๆ และบ่อยๆ เมื่อคุณไม่สงสัยในตัวมัน บอกตัวเองว่า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน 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 คุณไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเงิน แต่คุณดึงดูดเงินทุกวันอยู่เสมอ โลกนี้เหลือเฟือด้านการเงินสำหรับคุณ ผู้คนทั่วโลก เต็มใจโอนเงินให้กับคุณ ผู้คนทั่วโลกจะค้นหาธุรกิจคุณ ผู้คนทั่วโลกจะตามหาคุณ คุณคือคำตอบสุดท้ายของชีวิตพวกเขา พวกเขายินดีจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณ จงไว้วางใจ ฉันวางใจ ฉันวางใจ จงวางใจในทุกความปรารถนาที่ต้องการ ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นข้อจำกัดสำหรับคุณ คุณเป็นเจ้านายของความคิดคุณ คุณเป็นเจ้านายของความเชื่อ คุณเป็นเจ้านายของอารมณ์ คุณเป็นเจ้านายของความร่ำรวย คุณเป็นเจ้านายของโชคชะตา คุณอยู่เหนือโชคชะตาทั้งปวง จงมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความดีงามของโลกใบนี้ ทุกสิ่งเกิดมาเพื่อคุณ ทุกความสำเร็จเกิดมาเพื่อคุณเท่านั้น คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ คำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ จงตั้งใจพูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆทุกวัน จงตั้งใจให้ชีวิตประสบความสำเร็จเท่านั้น โดยไม่มีช้อยของความล้มเหลว ความกังวลเข้ามาแทรก จงอนุญาตให้ตัวเองคิดถึงความสำเร็จเท่านั้น เพราะมันคือสิ่งเดียวที่คุณเกิดมาเพื่อมันอยู่แล้ว คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จอยู่แล้ว จงไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจทุกสิ่งของโลกใบนี้ ไว้วางใจความดีงาม ทุกสรรพสิ่ง พร้อมเกื้อกูลคุณตลอดเวลา ขอเพียงสงบและวางใจ ลงมือทำอย่างดีที่สุด คิดอย่างถูกต้อง เชื่ออย่างถูกต้อง การรวยเป็นการคิดอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ส่งผลให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างจงใจที่สุด จงไว้วางใจในตัวเอง และบอกว่า ฉันยอมรับและไว้ใจตัวเองที่สุด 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 จงให้ตัวเองและจิตใต้สำนึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ขณะที่เราทำงานทุกงานกับใคร อยู่ที่ใด เวลาใดก็ตาม จงอนุญาตให้กาย วาจา ใจ และความรู้สึกทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้จะรับใช้คุณ หากคุณมีความคิด รู้สึก และกาย รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน บอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง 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 ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทั้งหมด บอกตัวเองว่า ฉันยอดเยี่ยม ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันร่ำรวย ฉันไว้ใจในปีกของตัวเอง ฉันไว้ใจในความดีงามของโลกนี้ ฉันเชื่อใจสรรพสิ่ง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันอยู่เหนืออารมณ์ทั้งหมด ฉันอยู่เหนือโชคชะตาทั้งหมด ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง จงบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวัน ปล่อยวางในผลลัพธ์ กำจัดความเชื่อที่คอยฉุดรั้งคุณ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น ไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงบทเรียนที่ดีเท่านั้น เพราะมีบทเรียน จึงมีคุณที่เก่งและร่ำรวยในวันนี้ จงขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จงขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณ จงบอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ฉันโชคดี จงบอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีขาขึ้น จงบอกตัวเองว่า ฉันเชื่อใจในตัวเอง จงบอกตัวเองว่า เงินตราทั้งหมดของโลกใบนี้ เป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว เงินเข้ามาง่ายๆ บ่อยๆ และทุกวัน และรวดเร็ว จงบอกตัวเองว่า ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นที่รักของคนทั่วโลก ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน บอกตัวเอง ฉันโชคดีมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป จงบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวัน คำพูดของคุณสร้างชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย จงวางใจ จงวางใจ ทุกอย่างเป็นของคุณอยู่แล้ว ความร่ำรวยเป็นของคุณอยู่แล้ว จงวางใจ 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 และปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานให้กับคุณ จงวางใจ จงวางใจ ชีวิตที่สำเร็จมันเป็นของคุณเท่านั้น ชีวิตมหาเศรษฐีเป็นของคุณเท่านั้น คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จและร่ำรวยเท่านั้น จงวางใจ จงวางใจ ดีมาก คุณพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ